ผมดรเสกสกล อัฏฐาวงศ์แรมโบ้อีสาน ในฐานะ คณะทำงานดูแลผู้สมัครสส พรรครวมไทยสร้างชาติ ในภาคอีสาน รู้สึกดีใจครับที่ เราได้ต้อนรับสมาชิก บ้านใหญ่ของจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูดร.วุฒิพงศ์สิริสถิตหรือดร.บุ๋มนะครับ ได้ นำ ว่าที่ผู้สมัครสสนะครับมีความประสงค์จะลงสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ มาพูดคุยปรึกษาหารือกันแล้วก็ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสามเขตเรียบร้อยแล้วก็คือเขตหนึ่งนะครับคุณทรงศักดิ์สิริสถิตนะครับ เขตสองคุณสรายุทธสิริสถิตครับ เขตสามคุณทิวัฒน์ดวงไกรแสงนะครับซึ่งก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็ท่านนายกวุฒิพงศ์สิริสถิตซึ่งเป็นนายกอบจหรือดร.บุ๋มเนี่ยเป็นนายกอบจหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าทีมและก็พร้อมที่จะประกาศ นำทัพนะครับ ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ยกจังหวัดในหนองบัวลำพูนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคและมีความประสงค์ที่จะลงสมัครในนาม พรรครวมไทยสร้างชาติลงสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติผมคิดว่านะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเราจะต้อง นำสสยกจังหวัดทั้งสามเขตให้ได้นะครับเพราะว่ากระแส ความนิยมนะครับของนายกลุงตู่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้กำลังมาแรงนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นพรรคการเมืองใหม่แต่มีความตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผลงานของนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนายกลุงตู่นั้นนะครับเป็นมีผลงานมากมายมากมายเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนชาวอีสานนะครับขณะนี้เนี่ยกระแสของ พรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานนะครับสสหนึ่งร้อยสามสิบสอง เขตนั้นเรามั่นใจว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะสามารถนะครับยึดที่นั่งในอีสานได้อย่างมากมายนะครับนี่คือขอกำลังใจจากพี่น้องชาวอีสานได้เป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครสส ของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยครับต้องขอขอบคุณดร.บุ๋ม ท่านนายกวุฒิพงศ์สิริสถิตนายกอบจหนองบัวลำพูนะครับซึ่งก็อยู่คนนี้นะครับคนนี้ครับดร.บุ๋มนะครับที่ได้นำผู้สมัครทั้งสามท่านและก็ประกาศจะยกทีมยกจังยกทีมในจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งสามที่นั่งประกาศชัยชนะคว้าชัยชนะทั้งสามที่นั่งต้องขอขอบคุณมากและหวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวหนองบัวลำพูก็จะให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอนครับขอกราบขอบพระคุณครับ อดีต
ผ่านไปสองเวทีแล้วกับการปราศัยใหญ่ในนามนักการเมืองใต้ร่มพรรครวมไทยสร้างชาติ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลั่นวาจาประเทศต้องไปต่อ จึงต้องเดินหน้าต่อ ประกาศใจกลางเมืองคือกรุงเทพมหานคร พร้อมปักธงทางการเมือง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกทีมไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในฐานะนายกในบัญชีของพรรคอีกครั้งในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร พรรครวมไทยสร้างชาติชิมลางการเมืองผ่านการเปิดเวทีปราศัยในสองพื้นที่หลักคือใต้และกทม เพราะเชื่อมั่นว่าพื้นที่นี้พรรคจะจับจองเก้าอี้สสในสภาและเดินเกมผลักดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมานั่งเก้าอี้นายกอีกครั้งได้และจะเร่งเครื่องเปิดปราศัยใหญ่อีกครั้ง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่จังหวัดนครราชสีมา และไม่ใช่แค่จะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะแบ่งส่วนเก้าอี้สสโคราช สิบหก ตัว แต่ยังหมายถึงการเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะหารเก้าอี้สสในภาคนี้ ซึ่งมีผู้แทนได้มากที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน จากทั้งหมด สี่ร้อย คนทั่วประเทศ